ช่วงนี้เป็นฤดูฝนเนาะค่ะ แล้วก็แถวชุมชนใกล้เคียงของเราโรคไข้เลือดออกกำลังระบาดค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเคลียร์ต้นไม้ตรงนี้ออกเนาะ ความผิดพลาดของฝนอย่างหนึ่งที่ปลูก อั่น ต้นหม่อนนะคะ พันธุ์เชียงใหม่ หกสิบ ไว้หม้องนี้ หรือว่าบางคนเขาสิเอิ้นว่ามัลเบอร์รี่เนาะ ที่เอามาปลูกไว้นี่ ที่แรกตั้งใจว่าจะโก่ง จะโก่ง อั่น ง่าเขาลงมาเฮ็ดเป็นซุ้มน่ะจ้า ไว้ถ้าเอามาตั้งเตียงตั้งอิหยังจั่งซี้ เป็นร่มเป็นเงาให้คนได้นั่งอยู่เนาะ ที่แรกว่าจะเฮ็ดซุ้มถึงปลูกไว้เป็นแถวแบบนี้นะคะ แล้วบาดนี้พอตอนที่เขาง่าอ่อนอยู่พอที่สิโค้งสิดัดได้เนาะ เราก็บ่มีเวลา เราไป คือว่าบ่ได้อยู่บ้านน่ะจ้ะ จนว่าง่ามันแก่แล้วพอตานี้เราสิมาดัด มันก็ดัดค่อนข้างยากเนาะจ้ะ เออ เราก็เลยตัดสินใจว่าเราสิตัดตัวนี้ออกให้ง่าเขาแตกขึ้นมาใหม่ แล้วเราค่อยจะมาดัดใหม่ หลังจากที่ง่าใหม่เขาแตกขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝน แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ การระบาดของไข้เลือดออกมันหลายแรง เราก็สิพยายามตัดสางต้นไม้ หม้องใดมันรกก็พยายามตัดสางออกจ้า ถ้ามันรก มันอึมครึม มันอิหยังจั่งซี้เนาะ มันเป็นแบบว่าหม้องที่ มันเป็นหม้องที่แบบว่ายุงเขาสิมาอาศัยอยู่ แล้วอีกอย่างเรือนเรามีเด็กน้อยนำจ้า เราก็บ่อยากให้มันรก แล้วบาดเป็นหม้องแหล่งยุงชุกชุมเนาะ ก็สิตัดสางออกให้มันเกลี้ยง นี่ล่ะจ้ะ ค่อยเฮ็ด เฮ็ดไปทีละนิดละหน่อย อย่างที่เห็นนี่ก็คือว่ามันมีบ่กี่ต้นดอกจ้า อยู่หม้องนี้มีอยู่ประมาณสิบต้นเนาะ ถ้าผู้ใดอยากได้เนาะจ้า กิ่งพันธุ์ กิ่งที่เราบ่ได้มีเวลาชำไว้ให้เด้อจ้า แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้ที่เป็นกิ่งมัน เราก็สิตัดแล้วก็ส่งพัสดุให้ได้จ้า แต่ว่าบ่ได้ชำให้เนาะ ให้พี่น้องผู้สนใจเอาไปชำเอาเองได้ค่ะ เราสิตัดเป็นท่อนท่อนท่อนให้ส่ำที่เรา อั่น ปักชำแล้วมันเกิดมันติดเนาะจ้า ถ้าผู้ใดอยากได้ก็บอกมาได้ เพราะว่าอีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งทางแข้งรั้วเราก็ยังบ่ทันได้ตัดเนาะ ผู้ใดสนใจก็สามารถสิติดต่อฝนมาได้เด้อจ้า ก็สิคิดแต่ค่าส่งค่ากล่องเท่านั้นล่ะจ้า บ่ได้คิดเป็นเงินเป็นทองให้สร้างรายได้ให้เจ้าของอิหยังมากมายดอก เน้นอยากแจกจ่ายให้เนาะ ผู้ใดสนใจก็แจ้งมาค่ะ ก็สิคิดค่าส่งค่ากล่องค่าหยังประมาณจักร้อยหนึ่งหั้นล่ะจ้า บัดนี้เราก็สิแพ็กให้ตาม อั่น ตามขนาดกล่องเนาะ ไซซ์มันส่งเท่าใดจั่งใด เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งว่าผู้ใดสนใจกล่องน้อยกล่องใหญ่เนาะ ถ้าเสียค่าส่งในปริมาณกล่องใหญ่เราก็สิส่งให้หลายง่าจ้า เพราะว่าตอนนี้มันก็มีหลายอยู่เนาะ ถ้าผู้ใดอยากได้ก็บอกมาจ้า เดี๋ยวฝนสิตัดเป็นท่อนให้เนาะ อย่างที่เห็นค่ะ ทุกทุกปีเนาะ <laughs> เราก็จะตัดเป็นฟืนน้อยไว้ท่าอ่อยไฟจ้า แม่ใหญ่เห็นบ่ แต่ว่าเห็นว่าหลานเฮ็ดอิหยังก็มาเฮ็ดนำโลด บางสิ่งบางอย่างเราบอกว่าบ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ด ก็ผู้เฒ่าบ้านเราเนาะ สิลื่นแหน่ <laughs> บอกให้นั่งอยู่ซื่อซื่อบ่ฟัง ถ้าเราเห็นเราเฮ็ดอิหยัง หรือว่าเห็นอิหยังที่มันขินหูขินตาเพิ่น เพิ่นก็สิมักมาเฮ็ดโลดนะ อิหยังที่ใช้แรงงานเราก็บ่ค่อยอยากให้เพิ่นเฮ็ดเนาะ อยากให้นั่งอยู่ซื่อ เลาว่านั่งอยู่ซื่อก็เป็นง่อยเท่านั้นตั่ว เลาว่าคนบ่ได้เป็นอิหยังสิมานั่งอยู่ซื่อซื่อแนวใด เพิ่นว่า พอได้ออกกำลังกายเพิ่นว่าซั้น นี่ออกกำลังกายหลายปานใด เหงื่อจนว่าเปียกเสื้อหมดเอาโลดจ้ะ ใบมันเนาะ เราก็สิเอาไว้ท่าเฮ็ดปุ๋ยหมักเด้อจ้า สิเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักพืชสดจ้า ส่วนง่ามันนี่ที่เราริออกนี่ก็คือว่าแม่ใหญ่เพิ่นสิเอาไว้ท่าเฮ็ดฟืนน้อยอ่อยไฟค่ะ ไว้ท่าดังไฟนึ่งข้าวยามมื้อเช้าเพิ่นว่า เพราะว่าเรือนเราก็ยังใช้เตาถ่านอยู่เด้อจ้า เวลานึ่งข้าวแม่ใหญ่เพิ่นว่านึ่งข้าวเตาถ่านมันแซ่บมันหอม นึ่งข้าวเตาแก๊สมัน มันอิหยังเกาะเพิ่นว่า แม่ยายเพิ่นว่ามันเหี่อยเพิ่นว่า แล้วก็ข้าวมันบ่หอมบ่อันนี้เพิ่นว่าซั้น ข้าวมันบ่นุ่มบ่หอม ก็แล้วแต่คนสะดวกเนาะจ้า บ้านเราสะดวกมาจั่งซี้ เพิ่นคุ้นชินกับการใช้ถ่านนะคะ ใช้เตาถ่านเตาฟืน
งานนี้แดงจึ่งคืงเลย
ก็สิให้ไปใช้แก๊สซุมื้อนี้ แก๊สหุงต้มเนาะ สินึ่งข้าวเป็นชั่วโมงจั่งซี้ก็บ่า แก๊สหุงต้มมันก็ราคาสูงเติบเนาะ แถวบ้านเราก็ห้าร้อยกว่าแล้วเด้อจ้า เพราะฉะนั้นนี่ก็คือหม้องหนึ่งที่เราปลูกต้นไม้เนาะ เรามีแบบว่าวัตถุดิบ อ่า มี มีต้นทุนด้านพลังงานว่าซั้นสา เว้าให้มันสวยหรูแหน่นะคะ มีต้นทุนทางพลังงานก็คือฟืนของเรานะคะ บางอันก็เอามาแปรรูปเป็น เป็นถ่านได้จ้า อันนี้มันก็เป็นฟืนที่บ่ค่อยด้นใหญ่เนาะ
ว้าว
เราก็เอาไว้มาเฮ็ดฟืนน้อยไว้ท่าอ่อยไฟจ้า เออ ผู้ใดที่เคยดังเตาถ่านก็น่าจะรู้เนาะว่าฟืนน้อยอ่อยไฟมันเป็นประมาณใด
คือสิได้กินบานอีหล่าคือสิได้กินบักม่อนวะ
ก็คือดังขี้กระบองแล้วก็คือหักฟืนน้อยใส่
อีหล่าคือสิได้กินมาบอลี่วะ
บาดก็จั่งค่อยเอาถ่านใส่จั่งซั้นนะคะ
ได้กินบ่น้อมาเบอร์รี่บาน
นี่แหละ วิถีอย่างหนึ่งของเราจ้า ตัดไว้ให้เพิ่นอ่อยไฟ แม่ใหญ่นี่นึ่งข้าวเตาแก๊สเพิ่นละว่าจ่มนะคะ
บ่ได้กินคักคักเมาเบอร์รี่
ว่ากินบ่แซ่บแท้แท้เพิ่นว่า <laughs> เฮ็ดตามใจผู้เฒ่านะ
บ่ได้กินคักคักเมาเบอร์รี่
ช่วงอายุความคิดของคนแต่ละวัยก็บ่คือกันเนาะจ้ะ แต่ว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดให้เราสามารถที่สิอยู่ร่วมกัน ปรับจูนความคิด อยู่ร่วมกันได้